บาร์บีคิวปิ้งย่างเกาหลีเกาใจกันที่ Gangnam BBQ Namdaeng ขอบอกเลยว่าเอาใจสายเกามากเวอร์ทุกคนแล้วคือรวม refill คุ้มไม่ไหว สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เน็ตจ้า
บรรยากาศร้านก็คือดีมากทุกคนแล้วนี่ก็คือเราจะพาชมรายการอาหารทั้งหมดกัน
พิเศษเช็คอินได้ไอติมฟรีด้วยนะ
แล้วเมนูลายอาหารต่างๆ ก็คือเยอะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มของเขาก็คืออร่อยทุกอย่างเลยจ้า
ผักเครื่องเคียงต่างๆก็คือมาครบจ้า เบคอนพันเห็ดแล้วก็เบคอนพันไส้กรอกก็คืออร่อยมาก
เครื่องดื่มสายเกาหลีเกาใจก็มีมานะคะ
กองทัพหมูเนื้อไก่ก็คือน่ากินทุกอย่างเอาไปย่างฉ่ำๆก็คือเลิศมาก
สายเกาหลีก็คือมีหนังหมูด้วยเด้อทุกคน ผักก็คือสดใหม่เติมตลอดใบงาก็คืออย่าลืมเอาไปนะ ทีเด็ดข้าวโพดย่างชีสแบบอร่อยมากทุกคน
ของทอดของอาหารต่างๆก็คือมาครบแบบอลังการจัดเต็มมาก
อาทิไก่ทอดรสมัสตาร์ดจ้าคืออร่อยมากเวอร์แม่ไก่ทอดซอสเกาหลีอย่างใดก็คืออร่อยทุกอย่าง
ซุปต่างๆก็คือมีแบบอุ่นร้อนๆ